สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กายภาพค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับประโยชน์จากเรื่องการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ซึ่งความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า สามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หลากหลาย ซึ่งสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันของเรา อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้ทุกวันที่อยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอ 3 อุปกรณ์ที่ใช้หลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งได้แก่ 1. เครื่องกำเนิดไฟฟ้าในรถจักรยาน 2. ลำโพง 3. ไมโครโฟน เรามาเริ่มกันที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าในรถจักรยาน ซึ่งหลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในรถจักรยานจะเป็นอย่างไร และเกี่ยวข้องกับการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูส่วนประกอบภายในของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในรถจักรยานหรือไดนาโมนั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในรถจักรยานเนี่ยจะติดตั้งอยู่บริเวณล้อของรถจักรยาน ดังในรูปวงกลมนั่นเลยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย ปลายสัมผัสช่วยหมุนแท่งแม่เหล็ก แกนเหล็ก iron core ขดลวดตัวนำคอยล์ และสุดท้ายแท่งแม่เหล็ก magnet หลักการทำงาน เมื่อปั่นจักรยานล้อของจักรยานจะทำให้ส่วนหัวของไดนาโม ซึ่งติดกับแม่เหล็กหมุน ซึ่งจะทำให้ความเข้มของสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงไป เมื่อความเข้มของสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าและเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ซึ่งจะถูกส่งไปยัง หลอดไฟของรถจักรยาน และทำให้หลอดไฟสว่างในที่สุด มาต่อกันที่เรื่องที่2นะคะ นั่นก็คือลำโพง เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าหลักการทำงานของลำโพงเป็นอย่างไร ทำไมลำโพงถึงส่งเสียงออกมาได้ ไปกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูกันว่าลำโพงประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มด้วยกรวยไดอะแฟรม ขอบ suspension ฝาครอบ dust cap โครง basket spider voice coil และสุดท้ายแม่เหล็กถาวร permanent magnet ต่อมานะคะเราก็จะมาขยายดูข้างในของลำโพงนะคะว่าประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง ค่ะก็จะมีช่องแม่เหล็ก magnetic gap voice coil แม่เหล็ก magnet ซึ่งมีทั้งสองข้างเลยนะคะ หลักการทำงาน เมื่อป้อนกระแสไฟฟ้า กระแสสลับเข้าขดลวดหรือ voice coil จะทำให้เกิดแม่เหล็กชั่วคราวขึ้น ซึ่งเมื่อแม่เหล็กชั่วคราวเป็นขั้วเหนือ ก็จะเกิดแรงผลักดันขดลวดซึ่งติดกับไดอะแฟรมขึ้น ในทางกลับกันถ้าเป็นขั้วใต้ เกิดแรงดึงดูดทำให้ขดลวดซึ่งติดกับไดอะแฟรมเคลื่อนที่ลงมา ซึ่งเมื่อเกิดการเคลื่อนที่ทั้งขึ้นและลงก็จะทำให้เกิดแรงผลักอากาศ และเกิดเป็นเสียงในที่สุดค่ะ ค่ะ และเรื่องที่ 3 นะคะ ก็คือไมโครโฟน ไมโครโฟนใช้หลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า และมีหลักการทำงานอย่างไร ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าภายในไมโครโฟนเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไมโครโฟนจะประกอบไปด้วยไดอะแฟรม ขดลวดตัวนำหรือคอยล์ ซึ่งติดอยู่กับแท่งแม่เหล็กถาวรหรือ permanent magnet ค่ะ หลักการทำงานของไมโครโฟนนะคะ เมื่อคลื่นเสียงตกกระทบไมโครโฟน ไดอะแฟรมจะสั่นด้วยความถี่ของคลื่นเสียง ซึ่งจะทำให้ขดลวดหรือคอยล์ที่ติดอยู่กับไดอะแฟรมสั่นขึ้นลงตัดกับสนามแม่เหล็ก ซึ่งจะทำให้ความเข้มของสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง และก็จะเกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าขึ้น และก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ซึ่งจะส่งไปยังที่เครื่องขยายเสียงและเกิดเป็นเสียงออกมานั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องประโยชน์จากเรื่องการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณค่ะ